สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ออกมาข้างหน้าสักทีเนาะ ป้าจะมาเอากระถินมาเห็นนี่ มะลุม ใหญ่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีกิ่งเดียวด้วยที่ใหญ่ โอ้ มีอยู่ค่ะ โอ้ ฝนตกใส่ ได้มีดอกอยู่ มีดอกอยู่ค่ะทุกคน นู่นนู่นนู่น ฝั่งโน้นเราไปดู อันนี้ก็ โอ้ เอาเลยแหละนี่ เดี๋ยวไว้ กระรอกกินก่อน กระรอกมันกินหลายลูกละ นี่ค่ะทุกคน นี่ ว่าจะมาเอากระถิน กระถินหน่อย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ก็ จะเอาออกค่ะ เพราะว่า เอาไปให้คนอื่นเขาแกงกินเนาะ โอ้ เยอะอยู่ เยอะอยู่ค่ะทุกคน ไม่ได้เดินมาดูเลย ที่เรียกมันแห้งแล้งจนไม่มีเลยแหละ นี่นี่ โอ้กำลังรกเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ เต็มเลย เดี๋ยว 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 ต้องวางแผนใหม่ <laughs> ต้องวางแผนใหม่ ไม่ได้เอาอะไรออกมาค่ะ เดินมาจาก ครัวก็เดินมาเลย ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปบ้านก่อนเนาะ มาเอา อันแนวมาใส่เนาะ เพราะว่าจะเอา กระถินไปกินแค่ขนมจีน เดี๋ยวไปหา แนวมาใส่ อันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาแนว ไปใส่ของเนาะ เอานี่แหละ ง่ายดี วางเลย เก็บกระถินก่อน เอ็นมันลงมาขวางทางเขา เก็บกระถินก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปเอา อันนี้เราก็จะหักลงมาเลย มันก็ขวางทางเขาด้วยแหละ อึ๊บ ไม่มีคนถือโทรศัพท์ให้เนาะ โอ้ย ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ฟักงามๆเลยค่ะ เดินมาถึงบ้านละ โอ้ยร้อน นี่ค่ะ ซื้อขนมจีนเข้ามา ทำน้ำยาไว้ค่ะทุกคน เลยไปหากระถิน แต่ก็มีสะระแหน่อยู่นะ ปลูกไว้ค่ะทุกคน แมงลงละ <coughs> แมงลง จักแมงอะไร เมื่อวานก็ยังไม่เยอะขนาดนี้นะ มันกินนิดเดียวหวานเห็นอยู่ แต่ตื่นเช้ามา กินเกือบหมด นี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้าง หอม สะระแหน่หอมหอม อันนี้ก็เป็นยอดกฐินค่ะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน